พี่ว่างปะ มาดูไฟข้างนอกให้หน่อยดีมันไม่ค่อยสว่างเลยอะ
อ๋อ แค่หมุนสวิตช์ด้านหลังอ่ะ เออ ให้ได้แบบ100%เดี๋ยวมันก็สว่างแล้ว
อ๋อโอเคครับ
เที่ยงแล้วเหรอเนี่ย โอ๊ยไปให้พี่ไม้ชงกาแฟให้สักแก้วดีกว่า พี่ไม้ เอ้า อยู่ไหนเนี่ย
พี่อยู่นี่
เอ้า ชงกาแฟให้แก้วหนึ่งสิ
ได้สิอยากกินอะไรอ่ะ
Orange Black Coffee แก้วหนึ่ง
งั้นรอแป๊บหนึ่ง
โอเค โอเค
แล้วเที่ยงนี้ไปกินอะไรมา
ก็เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวลุงกลางซอยเนี่ยได้เยอะนะพี่ไม้
เดี๋ยวชงแก้วนี้เสร็จอะเดี๋ยวไปกินข้าวละ เสร็จละ
หนึ่งเลยอ่ะ อือหือ อร่อยอ่ะชอบชอบ
งั้นพี่ไปกินข้าวก่อนนะ
โอเคโอเค
เออพี่เย็นนี้กินอะไรเดียว
นี่ไส้ย่างหน้าปากซอยจุยซี่มากเลย
เฮ้ยมันมีข้าวเหนียวด้วยป่ะร้านเนี้ย
อุ้ยลุงเขาแถมน้ำจิ้มแจ่วมาด้วยนะ เอ้าจะรีบไปไหนอะ
เออเนี่ยเลิกงานแล้วเนี่ยรีบไปเร็วเดี๋ยวคนเยอะ
เอ้า6 โมงแล้วเหรอเนี่ยอุ้ยไปละเลิกงานไป